ขึ้นสุดลงเกือบมิด สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมครับ กลับมาวิเคราะห์ตัวราคาทองคำกันเช่นเคยนะครับ และก็เช่นเคยครับ เริ่มในส่วนของข้อมูลนะครับ กรอบ time frame ต่างๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดจะเห็นนะครับ เมื่อคืนนะครับ ราคานะครับ มีการดีดตัวกลับไปนะครับ ขึ้นสูงเลยนะครับ และก็มีการเทลงมานะครับ แล้วก็มีการเทค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ เวลาขึ้นนะครับ ก็มีการไต่อันดับค่อนข้างที่จะเป็น step ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เกือบจะถึงนะครับ 3,900 นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าก็มีการเทกลับมานะครับ ทีนี้เช้านี้นะครับ ราคานะครับ ก็พยายามที่จะไต่ขึ้น แต่ว่าก็ยังมีแนวต้านและก็พยายามดิ่งลงนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ก็มีการเทขายทำกำไรนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของแต่ละ time frame กันนะครับ ว่าข้อมูลนะครับ แต่ละ time frame นะครับ กราฟบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของ time frame 1 วันนะครับสำหรับ time frame 1 วันเนี่ย ข้อมูลจะอยู่ในกรอบนะครับ ที่ 3,700 ถึง 3,900 นะครับ ซึ่งทิศทางนะครับและโมเมนตัมนะครับยังเป็นขาขึ้นแรงนะครับใกล้แนวต้านจิตวิทยานะครับ EMA นะครับภาพรวมนะครับยังเรียงตัวเป็นขาขึ้นนะครับ RSI นะครับอยู่ในโซนของ bullish สูงนะครับ ใกล้โซนร้อนนะครับ ในส่วนของ MACD นะครับมีการกางออกนะครับ เริ่มแบนนะครับ และก็ในส่วนของความเสี่ยงนะครับ จะเกิดการพักตัวนะครับสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงละครับ บอกอะไรกับเราได้บ้างนะครับสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาจะอยู่ในกรอบ 3,800 ถึง 3,900 นะครับทิศทางโมเมนตัมนะครับยังเป็นขาขึ้นนะครับทำ higher high higher low นะครับและ EMA นะครับสั้นนะครับ EMA ยาวนะครับยังชัดเจนนะครับยืนเหนือนะครับ ในส่วนของ RSI นะครับก็ยังอยู่ในส่วนของ bullish นะครับแต่คลายร้อนเล็กน้อยนะครับ ตัว MACD นะครับยืนเหนือเส้นศูนย์นะครับ แต่ histogram นะครับเริ่มจะเล็กลงแคบลงนะครับโมเมนตัมนะครับมีการชะลอตัวนะครับ มาดูในส่วนของ time frame เล็กลงก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับบอกว่าในส่วนของราคานะครับก็จะอยู่ในกรอบ 3,835 ถึง 3,885 นะครับทิศทางโมเมนตัมเป็น sideway นะครับหลังจากย่อลงมาแรงแรงมากๆนะครับ ซึ่งในส่วนของข้อมูลนะครับก็ จะเห็นได้ว่านะครับราคายืนอยู่เหนือเส้นเฉลี่ย EMA สั้นและยาวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่งมีการตัดเล็กน้อยนะครับ เริ่มงอขึ้นนะครับ ในส่วนของ RSI นะครับอยู่ในโซนของ Overbought นะครับลดลงมานะครับจากโซนกลางบนนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ขึ้นต่อได้นะครับ ตัว MACD นะครับยังตัดลงและงอขึ้นนะ Histogram นะครับมีการเริ่มหดตัวนะครับ มีโอกาสที่จะ rebound นะครับมีโอกาสที่จะ rebound นะครับคราวนี้ในส่วนของข้อมูลแนวรับแนวต้านล่ะครับบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับข้อมูลนะครับจากโซนแนวต้านนะครับที่ผมทำข้อมูลมาให้นะครับ Pivot Zone นะครับจะอยู่แถวประมาณนะครับ 3,860 ถึง 3,870 นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับราคานะครับอยู่ใต้ Pivot นะครับราคาอยู่ทางใต้ Pivot นะครับ ซึ่งแนวรับนะครับแนวรับที่1นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,845 3,852 นะครับแนวรับที่ 2 จะอยู่แถวประมาณนะครับ 3,820 ถึง 3,830 นะครับ และแนวรับสุดท้ายนะครับจะอยู่แถวประมาณ 3,790 ถึง 3,800 นะครับแนวต้านนะครับแนวต้านที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 3,880 ถึง 3,885 นะครับแนวต้านที่ 2 จะอยู่ที่ประมาณ 3,900 ถึง 3,905 นะครับและแนวต้านสุดท้ายบนสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,930 ถึง 3,940 นะครับ ก็ราคายังอยู่ใต้ Pivot นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะมีโอกาสย่อลงได้ แต่ว่าถ้าเกิดมีแรงผลักดันนะครับก็อาจจะมีการปรับขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งทองนะครับตอนนี้นะครับก็มีการ ขึ้นลงอย่างรวดเร็วในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับซึ่งความน่าจะเป็นนะครับจากที่อ่านกราฟมาทั้งหมดนะครับจากทั้ง3 time frame นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับความน่าจะเป็นเชิงสถานการณ์นะครับก็มีโอกาสพักตัวอยู่ในกรอบนะครับอยู่ที่ประมาณ 55-60% นะครับซึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,845 ถึง 3,905 นะครับซึ่งจะเป็นกรอบกว้างๆนะครับในส่วนของโซนบนนะครับและความน่าจะเป็นอยู่ที่ 25% ถึง 30% นะครับก็จะมีการเบรกต่อนะครับเบรกต่อนะครับซึ่งจะอยู่แถวๆประมาณ 3,900 นะครับถ้าเกิดโอกาสขึ้นไปถึงนะครับและก็ความน่าจะเป็น 15-20% นะครับก็มีการย่อพักฐานลึกนะครับ ราคาอาจจะลงไปแถว 3,820 ถึง 3,830 กันเลยนะครับซึ่งก็ ขึ้นอยู่นะครับว่าถ้ามีข่าวแรงและก็ดอลลาร์แข็งเฉียบพลันนะครับ เอาละมาดูในส่วนของแผนเข้าออกประจำวันกันต่อเลยนะครับซึ่งแผนเข้าออกประจำวันนะครับก็อย่างที่เน้นย้ำกันนะครับว่าข้อมูลในส่วนของแผนเข้าออกนะครับผมให้เป็นข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการชี้ชวนเพื่อการลงทุนใดๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ใช้งานนะครับควรเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับแผนของตัวท่านนะครับไม่ใช่เอาไปใช้ตรงๆแล้วมาโวยวายกันตอนหลังนะครับวันนี้ผมมีแผนเข้าออกในส่วนของแผนนะครับมีอยู่3แผนนะครับเป็นแผนฝั่งขา buy นะครับ2แผนและแผนฝั่งขา sell 1แผนนะครับเริ่มในฝั่งขา buy นะครับชุด A นะครับเล่นตามเทรนนะครับ trend follow นะครับจุดเข้าหรือ long entry นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,842 ถึง 3,852 นะครับ SL นะครับใต้ 3,835 นะครับ TP ที่1นะครับอยู่ที่ประมาณ 3,870 ถึง 3,875 นะครับ TP ที่2นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,895 ถึง 3,905 นะครับ และในส่วนของชุดข้อมูลถัดมานะครับชุดข้อมูลถัดมาเป็นชุด B นะครับ แผน Breakout นะครับ Breakout Play นะครับก็จะเป็นจุดเข้านะครับยืนเหนือ 3,905 แล้วนะครับถ้าเกิดขึ้นไปถึงนะครับ SL จะอยู่ที่ประมาณ 3,895 ครับ TP ที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 3,920 และ TP ที่ 2ถึง 3,925 นะครับและ TP ที่ 2 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,930 ถึง 3,940 นะครับ มาดูในส่วนของฝั่งขา sell กันบ้างนะครับฝั่งขา short ของเรานะครับก็ ชุด C นะครับก็จะอยู่ในส่วนของสวนต้านนะครับ Fed Counter นะครับ counter นะครับในส่วนของ Entry จุดเข้าจุด short นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 3,895 ถึง 3,905 นะครับSL นะครับจะอยู่เหนือครับ 3,910 นะครับ TP ที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 3,875 ถึง 3,870 นะครับ TP ที่ 2 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,852 ถึง 3,845 นะครับหมายเหตุนะครับเล่นสั้นต้องรอจังหวะนะครับแล้วก็ หากฝืนนะครับมีข่าวรุนแรงนะครับไม่ฝืนข่าวที่ช่วงข่าวรุนแรงนะครับก็ไม่ควรจะเข้าเล่นนะครับเพราะมันอาจจะสวิงสูงนะครับจัดการความเสี่ยงกันด้วยนะครับ 5% ถึง 1% ของพอร์ตนะครับต่อไอเดียนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้ BE หรือว่าการขยับนะครับหากมีการ take profit แล้วนะครับช่วงข่าวแรงก็ ดูเรื่อง spread และ slippage กันดีๆนะครับเอาล่ะในส่วนของข้อมูลนะครับก็ประจำวันประมาณนี้มาดูในส่วนของข่าวประจำวันกันต่อนะครับว่าข่าวนะครับมีข้อมูลอะไรนะครับที่จะมีผลกระทบต่อราคาทองคำกันบ้างนะครับ สำหรับข้อมูลวันศุกร์วันนี้นะครับตามปฏิทินนะครับที่มีอยู่เดิมนะครับไม่แน่ใจว่าข่าวจะออกตรงเวลาหรือเปล่านะครับเนื่องจากรัฐบาลนะครับสหรัฐยังมีการชัตดาวน์อย่าง ที่ประกาศออกมานะครับตั้งแต่ช่วงวันพุธแล้วนะครับทีนี้ในวันนี้นะครับตามตารางเดิมนะครับที่ยังมีนะครับก็ข้อมูลนะครับช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็จะมี Non Farm Payroll นะครับ NFP นะครับช่วงเดือนกันยานะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขนะครับซึ่ง เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วครับช่วง Non Farm ราคาจะมีการสวิงค่อนข้างรุนแรงมากๆกว่าข่าวอื่นๆนะครับและนอกจากนั้นนะครับช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับก็จะมีตัวเลขของ ISM นะครับ Service PMI นะครับซึ่งเป็นงานบริการนะครับก็จะมีการประกาศช่วง 3 ทุ่มเช่นกันนะครับก็รอดูนะครับซึ่งตัวเลขของ NFP นะครับก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของทองนะครับถ้ามีการต่ำกว่าคาดนะครับก็จะมักจะหนุนทองนะครับแต่ถ้าเกิดสูงกว่าคาดนะครับกดดันราคาดอลลาร์และยิวนะครับราคาทองก็จะดิ่งลงอย่างชัดเจนนะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับของตลาดนะครับตลาดโลกมีการทำ rebound สูงสุดนะครับขณะทองคำนะครับมีการเข้าใกล้จุดสูงสุดในประวัติการมาตลอดนะครับแล้วก็ ก่อนตัวเลขนะครับจะมีการเทแรงนะครับลงมานะครับ ในส่วนของสถานการณ์สงครามและภูมิศาสตร์นะครับที่กระทบนะครับอิสราเอลนะครับและกาซาซิตี้นะครับก็ยังมีเหตุนะครับการสกัดกั้นกองทัพช่วยเหลือนะครับและการจับกุมนะครับผู้ร่วมขบวนการนะครับรวมถึงบุคคลดังต่างๆนะครับเพิ่มความตึงเครียดนะครับภูมิภาคนะครับทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์หลบภัยเช่นเคยนะครับ ส่วนยูเครนและรัสเซียนะครับรายงานนะครับมีการรุกคืบแนวรบนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับให้ทำให้เกิดความเสี่ยงของภูมิศาสตร์คงที่นะครับ ก็เสริม safe haven อย่างทองเช่นเคยนะครับ แผนปฏิบัติวันนี้นะครับก่อนเข้านะครับก็ให้กันดีๆนะครับช่วงก่อนข่าวหลังข่าวนะครับ อย่างที่บอกว่า Nonfarm ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่แล้วนะครับเทรดในกรอบนะครับ Pivot อยู่ที่ประมาณ 3,860 ถึง 3,870 นะครับ และก็กรอบถัดไปนะครับ 3,845 ถึง 3,852 นะครับ และก็กรอบเล็กลงมานะครับ 3,880 ถึง 3,885 นะครับ ต้องรอดูนะครับ และกราฟเช้านี้ก็พยายามเทอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของจุดเบรกถ้ายืนได้นะครับ ขึ้นไปถึง 3,905 ได้เมื่อไหร่นะครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าราคาก็อาจจะไปยืนต่อได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดนะครับ 3,835 ถึง 3,830 นะครับ สัญญาณนะครับมีการพักตัวลึกนะครับ ก็อาจจะมีการจังหวะเปลี่ยนนะครับ ระวังนะครับ ลากลงไปถึงนะครับ 3,800 ได้กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ positioning นะครับในส่วนของ sizing นะครับสำคัญที่สุดนะครับ <coughs> ความเสี่ยงต่อวันนะครับ 2-3% ของพอร์ตก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับ เช็คกันดีๆนะครับ โอเค โอเค วันนี้นะครับวันศุกร์กันแล้วนะครับ กราฟค่อนข้างที่จะสวิงตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตลาดนะครับ ในตลาดนะครับคุณนะครับสามารถควบคุมได้ก็คือขนาดของความเสี่ยงนะครับ ไม่ใช่ผลลัพธ์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะชนะได้นะครับ การชนะได้นะครับก็คือการที่เราได้รับโบนัสนะครับ แพ้นะครับคือค่าเทอมของวินัยนะครับที่เราต้องจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับคือมีวินัยนะครับ ก่อนที่จะไปได้โบนัสนะครับ เพราะฉะนั้นจัดการความเสี่ยงได้เป็นสิ่งที่เรา control ได้ตั้งแต่แรกนะครับ ยิ่งลงไม้เสี่ยงเยอะเราก็มีความเสี่ยงเยอะนะครับ โอเคนะครับ วันนี้หวังว่าทุกท่านจะพอร์ตฟ้านะครับ ถ้าเกิดชอบช่องนี้ก็กดไลค์นะครับ ถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะครับ ถ้าเกิดคิดว่าช่องมีประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็กดผ่านๆกันไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้กำลังใจนะครับ ก็พิมพ์กันมานะครับในคอมเมนต์นะครับ พิมพ์กันมาครับว่าคำว่าดีต่อใจก็ได้นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับสำหรับทำงานไปด้วยกันนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟมาให้ทุกๆวันเช่นเคยนะครับ หวังว่าวันนี้จะมีความสุขสำหรับวันศุกร์นะครับ และก็ happy ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้าครับ มีความสุขในช่วงของ happy weekend ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ